ตอนมาโคโปโลพบแล้วบูรพาประเทศ เรื่องนี้เริ่มต้นจากคุกเจโนวาในอิตาลี เมื่ออดีต600 ปีก่อน อิตาลีในสมัยนั้นแบ่งแยกเป็นประเทศเล็กๆสู้รบซึ่งกันและกัน สร้างกำแพงขึ้นกระทั่งในใจของตนเองและเบียดเสียดแก่งแย่งกันในที่คับแคบเช่นในคุกแห่งนี้ คนเหล่านี้ คือชาวเวเนเชีย ซึ่งถูกจับมาเป็นเชลยเมื่อคราวทำสงคราม ในนั้นมีคนแก่ชื่อมาโคอยู่ด้วย
แต่ว่าน้ำลุกไหม้โพลงทีเดียวน้ำน่ะน้ำน่ะน้ำอ่ะ
น้ำไหม้เหรอ
ใช่แล้ว มันเผาฟ้าในทะเลทรายนะ
พูดจาเหลวไหลอยู่เลยฟังแล้วยั่วว่ะ
นั่นสิน้ำที่ไหนไหม้กันนะ โลกเราน่ะเต็มไปด้วยสิ่งที่น่าพิศวงจริงๆยกตัวอย่างที่ทะเลตะวันออกไกลโน่นมีประเทศเกาะที่ชื่อเจแปนแต่วังของที่นั่นเป็นทองแท้ตั้งแต่หลังคาถึงพื้นเลยทีเดียวนะมหาจริงๆพูดแล้วจะหาว่าคุยนะ
ว่าแล้วเชียวเรื่องขุมทรัพย์ออกมาจนได้
ฝันไปซะละมั้ง โลกนี้ประหลาดจริงๆนะข้าเห็นไหมกับตาข้าทีเดียวแหละ
โอ้ยโม้ได้เก่งจริงๆเลยมาทอพูดจาเหลวไหลยังไงรอเอ้ยให้มันเหมาะมันควรหน่อย
นั่นน่ะเลย ใช่ ทำไมถึงไม่เชื่อข้านั้นเนี่ย
นี่มาโค
อะ
ท่านมาโคข้าอยากจะฟังเรื่องการเดินทางของท่านนะเล่าต่อไปสิ
อย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นข้าจะเล่าให้ฟังนะ ตอนนั้นนะข้าอายุได้17 ปีพ่อกับลุงของข้าจะออกเดินทางไปยังอาณาจักรหยวนอันไกลโพ้นโน่น
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
นะฮะได้โปรดนะฮะพาผมไปด้วยเลยนะคะผมยอมทุกอย่างเลยจะขนของตักน้ำซักผ้าทำกับข้าวยังไงก็ตาม
เด็กยังลูกน่ะไปไม่ได้หรอกนะมาโค มันลำบาก
ผมน่ะไม่ใช่เด็กแล้วนะฮะ นะฮะคุณลุงฮะช่วยพูดด้วยสิฮะ
ข้าตื้อเต็มที่การเดินทางมายังประเทศไกลโพ้นการผจญภัยข้าอยากจะไปเต็มที่และในที่สุดพ่ออนุญาตให้ข้าเดินทางไปด้วย
<laughs> ชัยโย
แล้วข้าก็ได้เดินทางออกจากเวนิสบ้านเกิดนะ การเดินทางสู่ประเทศไกลโพ้นมันวิเศษจริงๆบ้านเกิดค่อยๆหายลับไปจากตา จะมีชีวิตได้กลับมาอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเมื่อมองเห็นขบวนคนเดินทางแล้วก็เกิดพลังขึ้นมาอย่างประหลาดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเงียบสงบมากไม่พบพายุหรือว่าโจรสลัดเลยเรือก็ไม่เคยถูกกระแทกถูกหินใต้น้ำ
จากนี้แหละคือการผจญภัยอย่างแท้จริงเลย
ที่เมืองอาเคินเราไปรับจดหมายของท่านโป๊ปและน้ำมันศักดิ์สิทธิ์รวมทั้งไปสมทบกับนักบวช2 รูปและผู้ติดตามอีกขบวนหนึ่งด้วย
พวกคนป่าเหรอ
คนป่าใช่แล้วครับบาทหลวงพวกคนป่าใช้คาถาเสกเป่าให้กลางวันเป็นกลางคืนจับผู้คนเอาไว้เราก็หยิบมือพอจับได้ไม่ฆ่าก็ขายเป็นทาสไปเลยล่ะครับ
เนี่ยนึกถึงธุระสำคัญขึ้นมาได้พอดีเลยอ่ะ
นั่นสิข้าก็เหมือนกันเห็นจะต้องรีบกลับก่อนแล้วนะ
นี่คือจดหมายของโป๊บนะ
แล้วนี่ก็น้ำมันศักดิ์สิทธิ์นะ
ลาก่อน
ไปละ พวกเรามุ่งต่อไป ผ่านดินแดนแห้งแล้งแล้วไปยังประเทศหยวนอันไกลโพ้นทางตะวันออก ที่ตะวันออกการเดินทางยังคงดำเนินต่อไปโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลายวัน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาพวกคนป่านี่พวกเราหนีเรา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยน่ากลัวชะมัดเลยเฮ้ยเฮ้ย ฮะอยู่ไหนกันหมดล่ะ พ่อฮะ พ่อฮะ พ่อฮะอยู่ไหนอะ
เอ้ยมาโค
ฮะพ่อฮะ
มาโค
พ่อฮะผมอยู่ทางนี้ฮะ
เอ้ยมาโคปลอดภัยดีหรือเปล่าอ่ะ
ฮะพ่อฮะพ่อ
โอ้มา โชคดีจริงๆนะนี่นะ
มาโคปลอดภัยก็ดีแล้วหมาดีใจจริงๆนะ
ฮะไม่เป็นไรแล้วล่ะฮะแต่ว่าทุกคนแล้วเป็นไงกันบ้างฮะหายไปไหนกันหมดเลยฮะ
ทุกคนก็ถูกจับไปหมดสิจะเป็นไงบ้างก็ไม่รู้แต่ตอนนี้เหลือแต่เพียงเราเท่านั้นนะที่เหลืออยู่แค่นี้
โอ้ยเหลือแต่เพียงเราเท่านั้นน่ะเหรอฮะ
ชั่วข้ามวันก็เหลือเพียง3 คนแต่ทั้ง3 คนแห่งตระกูลโปโลก็ไม่ย่อท้อยังคงขี่ม้าไปทางตะวันออกผ่านที่ราบสูงเปอร์เซีย ข้ามภูเขาพัดดาฟี พวกเรายังคงมุ่งหน้าต่อไปทั้งกลางคืนและกลางวัน ทั้งกินทั้งนอนก็อยู่บนม้าตลอดทาง เรื่องที่เคยเล่าว่าเห็นน้ำไหม้ ภูเขาที่ทำด้วยเกลือทั้งหมด และที่ว่าผ่านเทือกเขาที่มีเพชรกระจัดกระจายอยู่ก็อยู่บริเวณแถวนี้แหละนะ ความหนาวยามค่ำคืนที่ราบสูงฟามี่ก็ผ่านมาแล้ว รองจากความหนาวก็คือความร้อนราวก็จะเดือดบนทะเลทรายลบ เวลา30 วันผ่านไป โดยไม่เห็นต้นหญ้าสักต้นเดียว พายุทะเลทรายก็รุนแรงน่ากลัวเหลือเกิน
เอ้ย
โลกนี้กว้าง ต้องไปถึงมลรัฐสาเวลาผ่านไปนานถึง3 ปีทีเดียว พวกเราเหนื่อยล้ากันเป็นที่สุด
เฮ้ยอะไรนั่นน่ะ
ฮะพวกคนป่าอีกแล้วนั่นน่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เราหนีไม่ได้แล้วอ่ะ ท่านคือขบวนของท่านโปโลแห่งเวเนเซียใช่ไหมเรามารับท่านนะ
อืม
ในที่สุดก็มาถึงอาณาจักรหยวนจนได้
โอ้โห
ความรุ่งเรืองของเมืองหลวงเนี่ย ที่นั่นคือเมืองหลวงของจักรพรรดิกุบไลข่าน
ไม่ได้พบกันนานทีเดียวนะโปโลนะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทนี่คือจดหมายจากโป๊ปและน้ำมันศักดิ์สิทธิ์พะยะค่ะ ขอบใจขอบใจมากว่าแต่ว่าเด็กหนุ่มคนนั้นเป็นใครกันล่ะโปโล ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทนี่คือบุตรชายของข้าพระองค์มีชื่อว่ามาโคโปโล อ๋อมาโค จงทำงานรับใช้ข้าเถอะนะ
ด้วยเหตุนี้ข้าจึงต้องอยู่รับใช้อยู่ในวังของจักรพรรดิกุบไลข่านนะ ข้า นับวันก็ยิ่งพิศวงในความกว้างใหญ่และความประหลาดของโลกนี้ และเวลาก็ผ่านเลยไป17 ปีเร็วเหมือนกับติดปีกเลยทีเดียวนะ แล้วในวันหนึ่งพวกเราก็ได้กราบทูลขอกลับประเทศ โชคดีที่เราได้โอกาสกลับโดยรับอาสาไปส่งองค์หญิงโคคาตินที่แต่งไปยัง ประเทศเปอร์เซีย
ยังไงยังไงก็กลับมาหาข้าอีกนะอย่าลืมนะพะยะค่ะ ข้าพระองค์ให้สัญญาพะยะค่ะ
จักรพรรดิกุบไลข่านทรงประทานเรือใหญ่14 ลำและบริวารผู้ติดตาม 2,000 คนให้แก่เรา กองเรือผ่านช่องแคบบาลากาผ่านทะเลที่ร้อนเผาราวเดือดของมหาสมุทรอินเดียไปยังเปอร์เซีย แต่ว่าบนเรือน่ะเกิดโรคไข้ตัวร้อนและก็ไข้อื่นๆระบาดผู้คนล้มตายกันไปเรื่อยๆน้ำซ้ำยังโดนพายุกระหน่ำอีกหลายวันทีเดียว พอนึกว่าพ้นเคราะห์แล้วก็ยังโดนลมพายุอีก ในที่สุดก็สามารถพาองค์หญิงโคคาตินไปส่งยังเปอร์เซียได้สำเร็จ ตอนนั้นบริวาร 2,000 ก็เหลือเพียง18 คนแล้วก็เรือ14 ลำก็เหลืออยู่เพียงลำเดียวเท่านั้นเอง แต่การเดินทางที่ทุกข์ทรมานก็ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว พวกเราเร่งเดินทางกันต่อไป เวเนเซียที่คิดถึงเวเนเซียที่จากไปถึง25 ปี แต่ว่าท่าทางของพวกเราแทบจะดูไม่ได้เอาเลยทีเดียว เอามาถึงแล้วล่ะครับ
นี่แกเป็นใครอ่ะ
มาโคโปโลยังไงล่ะครับแล้วก็นี่พ่อนิโคโลส่วนนั่นก็ลุงมาเฟโอยังไงล่ะครับ
พูดอะไรบ้าๆผมก็ตายไปหมดแล้วตั้งนานแล้วว่ะ
อะไรกันก็ยังมีชีวิตอยู่ตรงนี้ยังไงล่ะครับนี่ดูให้ดีสิครับอดโอ้ยนี่เปิดประตูนะก็คือมาโคโปโลนะคนที่ยืนอยู่นี่ก็นิโคโลโปโลแล้วก็มาเฟโอโปโลพวกเราก็จะกลับมาจากประเทศทางตะวันออกไกลและจากไป25 ปีแล้วเปิดประตูสิ เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ ข้าได้เล่าเรื่องราวที่ประเทศตะวันออกไกลให้ทุกคนฟังแต่ไม่มีใครเชื่อข้าเลย
ก็แน่ละใครจะไปเชื่อล่ะฮะ ใช่แล้วเหลวไหลเหลวไหล
เหลวไหลจริงๆเลย <laughs> ทำไมหัวเราะทำไมไม่เชื่อนี่เขาพูดเรื่องจริงนะมันเป็นความจริง
พูดอยู่ได้อะไรกันตลก
<laughs> แน่นอนเหลวไหล
โม
ที่สุดขอบฟ้าไกลโพ้นโน่นมีประเทศเหล่านั้นอยู่จริงๆนะเนี่ย
การที่จะเชื่อคำพูดของมาโคโปโลนั้นก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากสำหรับชาวยุโรปในยุคนั้นเรื่องบันทึกตะวันออกไกลที่ลุสแกโลได้บันทึกไว้นั้นมีอิทธิพลต่อนักสำรวจสมัยหลัง จนเป็นเหตุให้มีการค้นพบเส้นทางเดินสู่อินเดียทวีปอเมริกาและเส้นทางเดินเรือรอบโลกในเวลาต่อมา